สบายดี สวัสดีทุกๆ คน มื้อนี้มีเวลาว่างหน่อยหนึ่งครับ ช่วงเช้า 9 โมง 10 โมงเช้าเลยล่ะครับ เลยแวะออกมาเก็บภาพบรรยากาศ ตอนลมบ่ทันได้แฮงอยู่ทะเลใกล้บ้าน มาให้เบิ่ง บรรยากาศดีครับมื้อนี้ เฉพาะช่วงนี้นะ แต่ว่าสายมาก็อาจสิลมแฮงกว่านี้ แต่ตอนนี้เยี่ยมเลยครับ เป็นบรรยากาศที่กำลังงาม ถ้าเกิดมือสั่นก็โทษเด้อครับ เพราะว่าบ่ได้เอาตัวจับกล้องมา เบิ่งดูพี่น้อง น่าเล่นน่าเที่ยว เก็บเกี่ยวเอาความสุขทางใจเฮาเนาะ เบิ่งนกอยู่กลางน้ำครับ บ่รู้ว่าในกล้องสิเห็นบ่ เพิ่นลงมาถ่ากินปลาน้อย บรรยากาศดีดีครับ อยากให้ทุกคนมาอยู่ในนี่นำกันเด้เนาะ ผมก็ได้แต่ซอยเก็บภาพบรรยากาศและความงามมาฝากพี่ฝากน้องเฮานี่แหละครับ ใช้ชีวิตให้เต็มที่เนาะครับเนาะ ไป เดี๋ยวผมสิพาย่างเข้าไปเบิ่งทางในนำกัน อากาศกำลังดีได้ช่วงนี้ ดูครับพี่น้อง ธรรมชาติตกแต่งให้เฮาทั้งนั้นเลยแหละ แต่กี้เป็นป่าไม้ครับแถวนี้ ผมเคยย่างไปจนฮอดพู้นไกลๆ พู้นแหละ ฝั่งที่เฮาเหลียวเห็นพู้นน่ะ ตรงป่าที่เป็นภูไม้ แต่เก่าจดกันครับกับตัวนี้ บัดนี้มันหลายปีหลายนั่นมาเนาะ ลมพัดพายุแน่ แล้วก็เฮ็ดให้ตรงนี้ขาดหายไปครับ เสียไปจุดหนึ่ง แต่ว่ามันก็งามอีกจุดหนึ่งครับ เฮามุมมอง ถ้าเกิดเฮาสิไปโทษธรรมชาติก็บ่ได้เนาะ ธรรมชาติเฮ็ดออกมาให้เฮาแบบนี้ ก็งามไปอีกแบบครับ อย่าไปโทษเพิ่น แม้แต่คนเฮาก็ยังทำลายเนาะครับเนาะ นี่ธรรมชาติ เพิ่นทำลายป่าไม้ป่านี่ไปคือกัน แต่ว่าบัดภาพที่ออกมาแล้วก็งามคือกันครับ เพิ่นตกแต่งให้แบบเฮาบ่ต้องลงทุน เฮามีหน้าที่แค่เก็บเกี่ยว เสพความสุขไปกับธรรมชาติที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮา เดี๋ยวผมว่าสิย่างขึ้นเบิ่งนี่ เบิ่งย่างขึ้นได้บ่ มือสั่นจักหน่อยนะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาขึ้นเบิ่ง ขึ้นได้บ่นี่ ตก <laughs> ตกลงนี่ซะแล้วพี่น้องเอ้ย ไป มาเบิ่งนำกัน เบิ่งดูพี่น้อง อันนี้ผมขึ้นมายืนอยู่ในโขดหิน เบิ่งธรรมชาติเพิ่นตกแต่งให้เฮาครับ อันนี้ผมยืนอยู่ในโขดหินข้างบน พู้นครับ แต่เก่าผมเคยย่างไปจน เป็นโนน โนนดินที่เฮาเหลียวเห็นโนนปลา แต่เก่าต่อกันครับกับหม่องนี้ ตอนนี้น้ำเซาะขาดหายไป ผมเคยมาเก็บภาพวิดีโออยู่ แต่ว่ามันจะโดนแล้ว ผมเคยลงคลิปเป็นคลิปปลาในหลายๆ หนึ่ง ถ้าเกิดพี่น้องอยากเห็นก็ลองย้อนเบิ่งเด้อครับ ผมเคยลงอยู่ในยูทูบหรือว่าในเรีลหรือหยังนี่ ผมก็จำบ่ค่อยได้ ปลาหลายครับแต่กี้ เดี๋ยวนี้เราก็บ่เห็นแล้ว เพราะว่ามันกว้างแล้ว แต่กี้มันเป็นแค่มุมแคบๆ เรามาเก็บภาพเก็บบรรยากาศ เบิ่งดูครับพี่น้อง ที่มองไปไกลพู้นไกล มันเป็นแหลมครับ ที่ผมเคยไปตกปลาด้วยกันอยู่ครับ โรงงานผมอยู่ไกลๆ พู้นนะครับ มองเห็นอยู่แต่ว่าในกล้องอาจจะบ่เห็น เพราะโรงงานผมติดทะเล เบิ่งครับ ภาพบรรยากาศ ตอนเช้าๆ ลมก็เริ่มแฮงมาแล้วแหละ อันนี้แค่เป็นริมที่คนเฮาออกมาได้ครับ ริมทะเล งามแฮงครับบรรยากาศ คนมักธรรมชาติบ่ หรือว่ามักเที่ยวมักเล่น มีเรือลำหนึ่งครับ กลางทะเลมัน เป็นเรือหาปลาบ่ หรือเรือหยังผมก็บ่แน่ใจ มันสิมีเรือหาปลาใหญ่ครับอยู่นี่ เขาไปส่งอยู่โรงงานที่ผมเคยทำงานแต่ปี 2012 ผมเฮ็ดอยู่ฟาร์มปลาก็ 6-7 ปีครับ ตอนนี้ผมออกมาแล้ว หาบริษัทใหม่ ธรรมดาเนาะครับ เฮา ชีวิตคนเฮาต้องดิ้นรน หม่องใดดีก็อยู่ไป หม่องใดสบายใจ ก็คือกันกับผมพาออกมานี่แหละครับ หม่องใดเฮาสบายใจ เฮาก็ไปหาเสพเอาความสุขตรงนั้น ให้กับชีวิตเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้อาจสิบ่ได้ลงยาวครับ เพราะว่าผมแค่แวะออกมาเล่นมาเยี่ยมมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ ซื่อๆ ได้โอกาสเดี๋ยวผมจั่งสิเฮ็ดเป็นคลิปยาวให้เด้อครับเด้อ มื้อนี้ขอตัวไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ